สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้ยินข่าวว่าอ้ายคำมอดจะไปเลี้ยงเขาครับวันนี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะถึงร้านแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอ้ายคำมอดสิได้หยังสู่กินจักหน่อย ตอนนี้ถึงที่เขาท่าตูมแล้วครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเพราะว่าหยัง มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าคำมอดจะเป็นเต่าเต่ามือ
มันพอนั่นให้แดมาบ่
เอาแค่นี้นะครับ ดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
งามนี่แม่
เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ
เราจะสั่งเขาไหมเนี่ย
อ้าว
ออมเทตัง
ข้าวสามจานข้าวข้าวข้าวมาถู พี่น้อง
ก็ไม่แหลมแหลมมันปล่อย
พริกน้ำปลาหน่อยเจ๊อยู่ไหน
นี่เด่น
ไหน
มาแล้ว
โอ้มันนี่มากินข้าว ตั้งแต่อยู่น้ำกันจักปีครับ ข้างทางนี่อยู่น้ำกันมาปีสองปีนี่มื้อแรกครับ นอกนั้นไปกินได้
มือแรก มือแรกไปกินทางทางส่วนใหญ่
ครั้งแรกเออที่กินข้างทาง
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ท้ายรถท้ายรถ
มีแต่ไป อืมหลังงานอย่างเดียว มื้อนี้ขับรถกันไปพ้อกันยังไงบ่ที่แรกว่าสิไปจอดกินปั๊มน้ำมันครับพี่น้องมื้อนี้ได้โอกาส
ไปไปจอดปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันกับปั๊มน้ำมันไม่แบบนี้
มีอะไรปตทมาเห็นดิ
นี่ยังบ่มีว่าต้นไม้อีหยังก็บ่ทันได้แล้วจักอย่างแล้วแต่เซเว่นกับอันอื่นกำลังก่อสร้างปุ๊บปุ๊บเป๊กๆอยู่ทำไปจอดรถกีบเขายังวะ มันง่วงเด้
<laughs>
ตอนนี้มันร้อนหลายกว่าก็เลยตื่นปกติจะตื่นสี่โมงห้าโมง เอ้านี่ก็เขา ไม่ตาให้ดอกยิงโพด
สวยเลยยังมายิงอีกโอ้
ร้านบิ๊กครับร้านบิ๊กอยู่ที่หนองตาด
โอ้แสบของเราจ้ะ
โอ้ย
ผมไม่ได้กินนัวนะผมผมไม่ได้กินเค็มผมกินนัว
บ้านบ้านหนองตาดเอ๊ะนี่มันตำบลเมืองแก่หรือเปล่าไม่รู้ท่าตูมพอดี
มันขึ้นทาตูมป่ะ
ใช่
เอ้า เขาก็เลยออกจากจอมพระมาหน่อยหนึ่ง
นี่นะเขตจอมพระอยู่ไกล
คือมันชายแดนพอดี เหลืออะไรเหลือน้ำตกหมูครับ ไข่เจียวหมูสับเอาพี่น้องมากินน้ำกันครับ บรรยากาศครัวริมทางครับร้านบิ๊กอยู่แถวบ้านยังก็ไอ
อยู่บ้านหนองตาด
บ้านหนองตาดตำบล
ตำบลน่าจะ ตำบลหนองตาดหรือเปล่านะ หรือตำบลเมืองแก่มันมันอยู่ติดติดกัน
สังเกตง่ายๆอยู่ข้างถนนนี่ก็สิบ่ฮู้ว่าเป็นร้านอาหารนะครับเพราะว่าร้านเพิ่นเก่า
อยู่ตรงข้ามกับมันทวีจุดสองหนองตาด
ผมเหลียวเห็นแต่ป้ายซ่อมรถนี่ผมเข้าใจว่าเจ้ามาซ่อมรถอิหยัง
บอก
มันบ่เห็นมันบ่ได้เป็นเพิงใหญ่ๆเนาะปกติมันจะเป็นลานกว้างๆข้างหน้า ผมจอดรถ เมนูมื้อนี้ครับ
แต่ร้านนี้อร่อยจริงๆนะ
โอ้แซ่บเหมือนกันเลย
ผมผมเคยมากินละ
ต้มยำปลาช่อน นี่
ทอดสดๆหมูมะนาว
หมูหมกนาว แต่ว่าคุณนาย เอามองกล้องหน่อยสิ <laughs> สวย <laughs> โอ้ย แต่บางคนอยู่
หลาย
เดี๋ยวมันคลิปแรกบ่นี่ เปิดรายได้มานี่หัวได้หัวได้ใช้ได้นี่
อืมแม่นบ่
เปิดรายได้ได้หัวได้ถ่ายคลิปของเองมาขึ้นคลิปหนึ่ง นี่แหละคลิปที่สอง
โอ้อันอันที่ว่าคลิปมีปัญหาน่ะ
แม่น
คือเธอมีแต่ต้องเลี้ยวมันมา
ถ้าลงอยู่บ่ได้สั่งรายได้ ลงพ่อเลยเป็น กระแสเพราะว่าช่องมันไม่เงียบ
เกี่ยวกับอะไรทำไมเขาพูดคุณได้
เขาบอกว่ารออีกสามเดือนมันครบพอดี
มันเป็นเนื้อปลาเนื้อปลาหวานมาก
ปลามันสดเนาะ
แต่ของเพิ่นอยู่ อืม
อ๋อเขาสั่งอย่างไรฮะ
เดี๋ยวน้ำตกหมูกับไข่เจียว มาแล้วครับ เจ๊เจ้าของร้านครับ ร้านบิ๊กอืมนี่หมู
นี่อะไรอ่ะ
หมู
น้ำตกเหรอ
อืมน้ำตกหมู
ตอนเที่ยงแทบไม่มีโต๊ะว่างเลยนะเนี่ยนี่เพราะว่าราชการเข้ามา
อืม อร่อยแซ่บอยู่ เขาก็จะบอกพริกข้าวคั่วแซ่บ บางร้านบอกพริกข้าวคั่วมัน ข้าวคั่วมัน บ่ค่อยนั่น
ค่อยคมยังดีเลยนะ ว่าเขาไม่ได้สั่ง ไปสั่งหมูซะ
บอกพริกข้าวคั่วมันคั่วเอง ครับหอม
อืม หอม
ตามพี่น้องมากินด้วยกันครับ มื้อแลงเขาเล่นอยู่บ้าน
บ้านนาใหญ่
ตำบลดาใหญ่อำเภอ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อีก แปดสิบกิโล
ถึงอยู่บ่
เขาอยู่แถวนี้มาก่อนเนาะ เขาไม่เลยได้
ระยะทางเดินมาจากเมื่อคืนนี่ครับบุรีรัมย์ครับอำเภอบ้านกวด บ้านหนองไม้งาม ระยะทางสองร้อย เจ็ดกิโลเนาะ
ขึ้นไปที่จักบาท
ขับไปขับมาขับมาขับไปยังไงมาเจอกันกลางทาง
ก็ได้อยู่ได้เหมือนกัน
อืม
เป็นน้ำมัน
ถามน้องยาว
ฉากสามเหลือคนเดียวไหม เตะครึ่งสนามอยู่นะ
ถามน้องยาวได้ติปเท่าไรเพิ่น
โอ้ หมดคืนเนี่ย
โอ้ยคน
ห้า น่าจะห้าพัน
ภูมิใจว่าซั่นยาวแบบได้ติปหลาย
อืม ยาว เขาเป็นคนน่ารู้ตนคนเห็นคนกับเมตตา
อืม ใช่ อ่ะ
อืมตกลง มาไปเอามา
อืม
กับตามมันห่อนตัว
แซ่บ
ผ่านไปผ่านมาแวะกินเด้อ
อืมแซ่บว่ะ โอ้แม่นเฉพาะแน่แม่เลย ต้มปลาไม่ใช่
เออ นั่นแหละ
ต้มปลามีต้มปลายังในเจ๊ ต้มปลามีต้มปลายังแน่ ปลานิล ปกติไม่มี อ๋อ ปลาบึก พวกลาบเนื้อลาบเนื้อลาบหมูลาบวัวลาบเป็ด เป็ดมีบ่ อ๋อ อืมอืม ครับ ร้านบิ๊กครับพวกเขาผมแซ่บกว่า เนาะ เป็นหมอลำก็ไม่ให้กินไข่นะ
อืมไม่ได้กินในวง
เอา
เนี่ย <laughs> ลูกน้อง แล่น กายกันวุ่นวันวุ่นวันนี่บีบแต่เมื่อกี้กับแม่นึง สุวรรณภูมิ
มันนาใหญ่
มาจากบ้านกวด โอ้ยมันนั่นมาจอมพระเนาะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไปทำนี่ครับฝากช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เพราะว่าหัวแต่ได้ไทยขึ้นไม่ ทำทำช่องน้องไม่ละครับ ตอนเนี้ย คนติดตามยังพ่อตูมูติมีอยู่
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม มื้อนี้มากินข้าวกับอ้ายชายครับ กับเลขาในแม่ครับพุ่นน่ะ เรากินไปเพราะได้เย้าประทังชีวิตไปครับพี่น้อง <laughs> เนาะ คลิปนี้ไปซ้ำนี่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ
อย่าพลาดพิง